ข่าวแรกกันนี้เริ่มกันเลยนะคะ กับเรื่องราวสุดน่ารักค่ะ ที่นางเอกสาวญาญ่าอุรัสยานะคะ ได้ออกมาเล่าถึงโมเมนต์สุดหวานค่ะ ที่หวานใจอย่างณเดชน์คุกิมิยะคุกเข่าขอแต่งงานที่อิตาลีให้ได้ฟังกันค่ะ ออกมาเปิดใจให้ได้ฟังกันแบบชัดๆนะคะสำหรับว่าที่เจ้าสาวญาญ่าอุรัสยาที่ได้เล่าถึงโมเมนต์หวานค่ะ ที่ถูกหวานใจณเดชน์คุกิมิยะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่อิตาลีค่ะ โดยญาญ่าก็บอกว่าเตรียมตัวแล้วก็แต่งชุดสวยทุกวันเลยทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะคะ รู้สึกว่าแฮปปี้มากเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันยิ่งกว่าที่คิดเอาไว้ หลังถูกขอแต่งงานเธอก็บอกว่ารู้สึกมั่นคงแล้วก็รักมากขึ้นค่ะ เรื่องแต่งเนี่ยยังไม่ได้คุยกันก็น่าจะอีกสักพัก และที่สำคัญก็ขอบคุณคนทั้งประเทศด้วยนะคะ ที่ได้ร่วมยินดีกับคู่ของเธอค่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าว่าจะเป็นทริปนี้เลยค่ะ แต่ว่าก็ก็สวยไว้ก่อนก็ดีค่ะ อุ้ยแป๊บนึงหนูขอเช็ดแหวนก่อน ตอนที่เขาจะขอก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นมากเพราะว่ารู้แล้วว่าเขากำลังจะขอเอาจริงๆอะนะตอนนั้นอะหนูจำไม่ได้ด้วยว่าหนูตอบตกลงหรือเปล่าหนูแค่รู้ว่าหนูกรี๊ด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 ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ทั้งย่ากับพี่แบร์มานะคะ ก็ตอนนี้พวกเราก็มีความสุขมากๆแล้วก็ขอบคุณที่ยินดีให้กับพวกเราด้วยค่ะ